สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องงานก็ปังมากๆ แถมเรื่องความรักก็รุ่งอีกต่างหากสำหรับสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่หลายๆคนต่างก็จับตามองเรื่องความรัก เปิดโหมดคลั่งรักนนกุลแอฟหวานจนอยากตัดเน็ต นาทีนี้ก็คงจะไม่มีใครมาแรงเท่าคู่นี้แล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่ก่อนหน้านั้นได้เสิร์ฟความหวาน ด้วยการถ่ายแบบปกนิตยสารแพรว ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันไปแล้ว แค่ปล่อยภาพออกมาก็ทำเอาแฟนๆนั่งไม่ติด ฟินจิกหมอนแทบขาด ล่าสุดก็ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันต่อเนื่องไม่ได้หยุดพักกันเลย แถมยังมีซีนที่ทั้งคู่กำลังหยอกกันไปมาอย่างน่ารักอีกด้วย บอกเลยจังหวะนี้ต้องมีกรี๊ดแน่นอน เพราะน่าจะเป็นครั้งแรกที่เราเห็นทั้งคู่มุ้งมิ้งกันแบบนี้ เห็นแล้วก็อดเขินแทนไม่ได้จริงๆ ยิ่งใกล้วันแห่งความรักยิ่งหวาน และหลังจากที่แฟนๆเห็นคลิปถ่ายแบบชุดนี้แล้ว ต่างก็รีบเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหว อาทิเช่น มีแววว่าจะเป็นเบาหวานอีกไม่นานค่ะ ถ้าสองคู่นี้เกินวันละรอบ น่ารักไม่ไหว ทำไมน่ารักแบบนี้ล่ะคะ ปล่อยมาอีกเลยนะคะ ยังไหวค่ะ คนโสดก็ตายเลยถ้าเจออย่างนี้ ดูคลิปนี้แล้วทำไมเราหยุดยิ้มไม่ได้ เขาหยอกกันหนูเขินอยู่ไม่ได้แล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ